เอาตัวนี้ออกไปพุ่นบ่ ตำลึง ผักตำลึงก็กำลังเกิด เหลืออีกอยู่สองสาม เบี่ยงให้เพิ่นถืกข้าง ตัวนี้ก็ขึ้นนี้ ไอ้ดอก ปลูกซ้ำนี่ละ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า ทำแต่งานเนาะ ไปหาเห็ดผอม เอาถั่วปลูกใส่กระถาง เอาขางมาใส่เนี่ย ใส่ไปขึ้นนำกำแพงเลยเนาะ เห็นบ่ เสร็จสรรพเรียบร้อย เหลือหนึ่ง สอง สามต้น เหลือสามต้นบ่พอ ค้างถั่ว เอาถั่วปลูกใส่กระถาง เอาขางมาใส่เนี่ย ใส่ไปขึ้นนำกำแพงเลยเนาะ เห็นบ่ ดอกดำเลยบ่พอซ้ำ พี่น้องเอ้ย ค้างถั่ว ในเวลาตักข้างถั่วแล้วเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ล่ะ นี่ล่ะตักข้างถั่วล่ะ เอาถั่วอีหยังคือปลูกใส่กระถาง เห็นบ่ เอาข้างเติบอยู่ บ่พอ เอาข้างเติบอยู่ บ่พอ เอาถั่วปลูกใส่กระถาง เอาขางมาใส่เนี่ย